เร็วมากเกินความคาดหมายประมาณสี่เดือนเองค่ะน้องโทรมาบอกว่าพี่เซ็นสัญญาแล้วอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างเร็วอะค่ะน้องก็ทำงานเร็วถูกใจมาก ค่ะชื่อพี่สานะคะขายบ้านกับ Bangkok Asset ค่ะบ้านของพี่สาคือหมู่บ้านชัยพฤกษ์บางใหญ่นะคะโดยมีคุณนครินทร์เป็นเซลล์ผู้ดูแลค่ะ เหตุผลที่ขายเนื่องจากว่าเป็นครอบครัวเล็กอะค่ะอยู่กันสองคนกับลูกชายก็เลยมีความรู้สึกว่ามันใหญ่เกินไปแล้วคุณแม่ก็ต้องการให้ไปอยู่รวมกันเพราะว่าบ้านของคุณแม่ก็อยู่กันแค่สามคนเหมือนกันก็เลยตัดสินใจขายค่ะ ก็ก็ได้ติดต่อธนาคารไปเนาะว่ามีความประสงค์อยากจะขายบ้านและเจ้าหน้าที่ธนาคารก็แนะนำบริษัท Bangkok Asset ให้ทันทีที่แนะนำก็ได้คุยกับน้องนครินทร์ซึ่งก็ประทับใจในการ take care ดูแลแล้วก็ติดตามงานของเขา แล้วมันเป็นอะไรที่เขาทำงานว่องไวอะค่ะรวดเร็วทันใจเรารีบดำเนินการให้เราก็เลยประทับใจก็เลยตัดสินใจเซ็นสัญญาที่จะทำกับ Bangkok Asset ค่ะ มีธนาคารแนะนำมาแล้วเราก็ต้องการความรวดเร็วด้วยในในการขายอยากจะจบให้มันเร็วแล้วก็เซลล์นครินทร์นะคะเขาน่ารักดีคือเราสามารถคุยเราบอกราคาเขาและราคาที่น้องเขาเสนอให้เขาไม่กดราคาเป็นราคาที่เราเราพอใจคือประเด็นว่าเราเราประทับใจในตัวน้องนครินทร์เขามากกว่า ตามระบบของการทำงานเลยนะคะก็คือ ทำงานว่องไวนะคะแล้วก็ดูแลลูกค้าเรื่องเอกสารหรือให้คำชี้แนะทุกสิ่งทุกอย่างเงื่อนไขอะไรทุกอย่างแล้วก็ข้อเสนอที่เล็กๆน้อยๆที่เราขอไปอย่างเงี้ยทางบางกอกก็จะพิจารณาโดยที่แบบว่าง่ายอะค่ะน่ารักอะที่มีความประทับใจตรงนี้ในการบริการแม้กระทั่งตัวน้องรู้สึกจะเป็นผู้บริหารเลยก็ได้ลงมามาพูดคุยด้วยซึ่งซึ่งให้ความเป็นกันเองในในตรงนี้ค่ะก็ประทับใจ เร็วมากเกินความคาดหมายก็คือประมาณสี่เดือนเองค่ะน้องโทรมาบอกว่าพี่เซ็นสัญญาแล้วอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกเราตกลงไว้อยู่ประมาณ หกถึงสิบ เดือนซึ่งทันทีนี้ประมาณ สามสี่ เดือนเองจบแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทุกอย่างเร็วอะค่ะน้องก็ทำงานเร็วถูกใจมาก จะบอกเพื่อนๆหรือพี่ๆหรือทุกท่านนะคะที่คิดอยากจะขายบ้านแล้วต้องการขายแบบว่าให้ได้ราคา ให้ได้ความรวดเร็ว ประสบการณ์ที่ที่ได้เจอมาประทับใจมากค่ะ ทั้งด้านราคาแล้วก็ความรวดเร็วการบริการ ทุกสิ่งทุกอย่างนี่แบบ perfect ในในส่วนตัวรู้สึกประทับใจ ถ้าเพื่อนๆหรือว่าท่านใดนะคะที่อยากจะขายบ้านลองติดต่อ Bangkok Asset ดูนะคะ คิดว่าน่าจะทำให้ให้ใครหลาย ๆ คนผิดหวังแน่นอน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะนครินทร์พี่ขอขอบคุณมากนะคะ ในการบริการแล้วก็ take care ลูกค้าประทับใจมากค่ะ ที่น้องมีวิญญาณของนักบริการแล้วก็รักในงานที่ทำพี่ขอชื่นชมนะคะ แล้วก็ขอบคุณมาก ๆ ที่ take care กันอย่างดี แล้วก็ขอให้นครินทร์มีลูกค้าเยอะ ๆ นะคะ มีลูกค้าที่แบบว่าใจดี น่ารักน่ารักเหมือนพี่ <laughs> ขอบคุณมากค่ะนครินทร์ยินดีนะคะที่ได้รับบริการจากน้องค่ะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ